ทุกคนเปิดเทอมทีเด็กๆเราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆให้ใช้ อย่างรองเท้าเนี่ยสำคัญนะทุกคนสำคัญมากๆเลย เวลาทั้งปีตลอดทั้งปีอ่ะเขาจะต้องใส่รองเท้านะทุกคน เราอ่ะเลือกยี่ห้อนี้นะทุกคนนันยางทุกคน เราเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าลูกเราอ่ะเป็นคนที่ตัวใหญ่เขาใส่ไซส์ 45 ซึ่งตัวใหญ่ตัวสูงใหญ่น้ำหนักเยอะทุกคน เวลาใช้รองเท้าอ่ะเขาจะเปลืองมาก เวลาใช้เนี่ยรองเท้าเนี่ยยี่ห้อที่ลูกเราอ่ะใส่แล้วทนที่สุด ใส่ได้นานที่สุดก็คือยี่ห้อนันยางนี่เลยทุกคน สินค้าเขามีมานานมากนะ ตั้งแต่เรารู้จักรองเท้าผ้าใบเลยมั้ง มีมานานความทนความแข็งแรงของเขาอ่ะคือยอมรับเลยทุกคน เราอ่ะซื้อรองเท้ายี่ห้ออื่นๆให้ลูกเราอ่ะเยอะมาก แต่สุดท้ายก็มาจบที่นันยางนะทุกคน อันเนี้ยมันทนจริงทุกคน ทนจริงๆทนจริงๆ แนะนำเลยค่ะ ยี่ห้อแบรนด์ไทยยางไทยอุ้ยมันเลิศทุกคนมันเลิศมันทนจริงๆ confirm confirm ทุกคน อย่าลืมนะ แนะนำกันไปค่ะ เราปักตะกร้าไว้ให้แล้ว นันยางนะคะ อย่าลืมเอาไปให้เด็กๆค่ะ อย่าลืมนะ กดกันไปเลยค่ะ